I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
มาในต่อหน้าที่ 74 นะครับนะถ้าสัญญาณยังไม่ตัดถ้าตัดไปก็เริ่มกันใหม่อีกนะครับ ทักษะการฟังแล้วก็ทักษะการพูดนะครับ listening and speaking skill นะครับ นั่นก็คือข้อที่ 1A ก็บอกว่า the dialogue is related to the picture บทสนทนานี้นะครับจะเกี่ยวเนื่องกับรูปภาพนะครับนะ What might the people be talking about? ผู้คนนั้นกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ Read and check ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ตรวจสอบนะครับดูตามรูปภาพ นั่นก็คือนะครับ นี่นะครับบทสนทนา แล้วบทสนทนาเนี่ยนะครับหลังเลขหนึ่งนี้ให้เอาอะไรมาเติม นั่นก็คือให้เอา A ถึง D มาเติมนะครับนะ เอาเป็นว่า A ถึง D แปลว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะนำมาแปลให้หลังจากที่เฉลยว่าหลังเลขหนึ่งนั้นเติมอะไรนะครับ บทสนทนานะครับ คนสองคนนี้นะครับนะตามภาพเนี่ยนะครับ สนทนากันว่า A พูดว่า excuse me ขอโทษนะครับ Have you been waiting for the bus? คุณกำลังนั่งคอยรถบัสอยู่ใช่ไหมนั่งคอยรถประจำทางอยู่ใช่ไหม B ตอบหลังเลขหนึ่งนะครับ ให้ลูกใส่ข้อ C ลงไปนะครับ ข้อ C นะครับ ข้อ C ตรงนี้นะครับ Yes ใช่เลยครับ ใช่เลยค่ะ แล้วแต่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงถามนะครับนะ It should have been here 10 minutes ago. It should have been here 10 minutes ago แปลว่ารถบัสได้ผ่านไปแล้วเมื่อ 10 นาทีที่ผ่านมานะครับนะแปลเข้าใจง่ายเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ รถบัสเพิ่งผ่านไปเมื่อ 10 นาทีที่ผ่านมา A ก็เลยพูดต่อว่า It might be late because of the bad weather. ดังนั้นนะครับขบวนถัดไปอาจจะมาสายอาจจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศมัน bad weather ในต่างประเทศก็หมายถึงอาจจะมีหิมะเยอะนะครับ ความหมายก็ว่า bad weather B ก็เลยบอกว่า I hope it comes soon และก็ฉันหวังว่ามันคงจะมาเร็วๆนี้นะ เพราะนั่งคอยอยู่อาจจะหลายนาทีแล้ว Or I may miss an important meeting ไม่ฉะนั้นแล้วนะครับ ฉันอาจจะพลาดไปประชุมไม่ทันนะครับ ดังนั้น A ก็เลยพูดว่าหลังเลข2ให้เติมข้อ B นะครับ ข้อ B ก็คือ I think we both might be late for work and I am freezing. และฉันก็คิดว่าเราทั้งคู่นะครับ น่าจะไปทำงานสายแน่นอนวันนี้ แล้วฉันก็เริ่มหนาวแล้วนะครับนะ แล้วก็ B ก็พูดว่า me too ใช่เลยฉันก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ และเราก็อาจจะไปทำงานสายกันทั้งคู่แน่เลย It wasn't this cold. It wasn't this cold yesterday, was it?
Was it เป็นอะไรครับนักเรียน เป็น question tag นะครับนะ เป็น question tag นั่นก็หมายความว่าวันนี้นะครับเอาเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้มันไม่ได้หนาวเหน็บเหมือนกับวันนี้นี่ ใช่ไหม ความหมายนะครับนะ เป็นประโยคบอกเล่าแล้วก็ตามด้วย question tag ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามขึ้นมาทันทีนะครับ นักเรียนที่เรียนเรื่อง question tag มาแล้วคงเข้าใจนะครับนะ ถ้าข้างหน้าเป็น wasn't ข้างหลังก็เป็น was เฉยๆ มันไม่หนาวนะครับ เมื่อวานนี้มันไม่หนาวใช่ไหม แต่วันนี้ทำไมหนาวเหลือเกินเนี่ยฉันหนาวตัวสั่นไปหมดแล้วประมาณนั้นนะครับ A ก็เลยบอกว่า no no ในที่นี้ก็คือใช่นะครับนะ ใช่เมื่อวานไม่หนาวนะภาษาอังกฤษมันเป็นอย่างนี้นะครับนะเขาถามว่าเมื่อวานไม่หนาวใช่ไหมฝรั่งจะตอบว่า no นะครับนักเรียนอย่าไปตอบ yes นะครับนะไม่เหมือนคนไทยนะครับนะตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ถ้าพูดประโยคปฏิเสธขึ้นมานะครับคำตอบก็จะตอบว่า no นะครับ นั่นก็คือเมื่อวานนี้ไม่หนาวนะครับ ไม่หนาวเหมือนกับวันนี้ And the forecast for the weekend is sunshine แล้วก็พยากรณ์อากาศได้พยากรณ์ไว้ว่านะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ จะมีแสงแดดส่องมานะ จะไม่หนาวเลย B ก็เลยตอบอะไรครับ หลังเลข3ให้ตอบข้อ D ครับ ข้อ D บอกว่า good งั้นดีเลยนะครับนะเสาร์อาทิตย์นี้จะมีแสงแดดแล้ว This can last for more than a couple of days then นั่นก็หมายความว่าสภาพอากาศหนาวแบบนี้นะครับนะจะใช้เวลาอยู่ไม่เกิน 2 วันนะครับ couple of days นะครับ last แปลว่าใช้เวลา เพราะเสาร์อาทิตย์นี้ก็อีก 2 วันก็จะถึงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วแสงแดดก็จะส่องแล้วประมาณนี้นะครับ A ก็เลยบอกว่า that's relief โอ้ ดังนั้นฉันก็เลยโล่งใจเลยนะ relief B ก็เลยบอกว่า at least we don't live in the north. It must be really cold there now. At least we don't live in the north นะครับ อย่างน้อยที่สุดแล้วนะครับ พวกเราไม่ได้อยู่ในทางตอนเหนือนะครับนะของประเทศที่กำลังนั่งคุยอยู่ เพราะว่าทางตอนเหนือนั้นมันหนาวจริง ๆ นะครับนะที่นั่นตอนนี้นะครับ really cold now A ก็เลยพูดหมายเลข4นะครับ เหลือตัวเดียวก็คือเหลือข้อ A นะครับ ข้อ A ก็คือ yeah ใช่เลย we are in luck เราโชคดีเหลือเกิน Here's the bus แล้วก็ตอนนี้รถบัสมาแล้ว นั่งคุยกันอยู่รถบัสมาแล้ว B ก็เลย it's about time ก็หมายถึงว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับนะที่จะต้องขึ้นรถคำว่า it's about time นะครับ ได้เวลาแล้วที่จะขึ้นรถ จบบทสนทนานะครับ ดังนั้นมาทำข้อที่ 2 กันต่อ ข้อ2ก็บอกว่า read the exchange exchange แปลว่าบทสนทนาเมื่อกี้นะครับ and underline the word หรือ phrases นะครับ ให้ขีดเส้นใต้คำศัพท์หรือว่าวลี that express ซึ่งแสดงถึง probability probability แปลว่าบางทีอาจจะเป็นไปได้ ส่วน possibility นะครับ แปลว่าเป็นไปสามารถเป็นไปได้ หรือความเป็นไปได้ ดังนั้นข้อ A what is the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นเช่นไร B บอกว่า it's fine at the moment ตอนนี้ขณะนี้อากาศดีมาก but แต่ว่า it might rain this afternoon แต่บ่ายนี้ฝนอาจจะตก ดังนั้นคำที่เป็น probability นะครับ ก็คือคำว่า might นะครับ อาจจะนะครับ ฝนอาจจะตก ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า might นะครับ ข้อ 2 take your coat with you ให้นำเสื้อกันหนาวมาด้วย B บอกว่า why ทำไมหรือ the weather fine is fine สภาพอากาศดีอยู่นี่นะครับทำไมหรือต้องนำเสื้อโค้ทมาด้วย A ว่า it may be sunny now ตอนนี้นะครับนะแสงแดดอาจจะส่องอยู่ but it could get cold later แต่หลังจากนั้นอาจจะหนาวก็ได้ ดังนั้น maybe นะครับเป็น possibility นะครับ ความเป็นไปได้ could นะครับนะ ความเป็นไปได้ possibility นะครับ ก็คือ modal verb นั่นเองนะครับ นักเรียนนะ ตรงนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ขีดเฉพาะ modal verb ดังนั้นได้ความรู้ก็คือมาแปลกันนะครับนะคุณครูแปลให้สดๆ It can be very cold in the winter in Russia นะครับ มันสามารถเป็นฤดูหนาวที่หนาวมาก ๆ เลยนะครับ ในรัสเซียก็คือ can. Yes, especially in the east ใช่นะครับ โดยเฉพาะยิ่งในทางภาคตะวันออกนะครับ It should have stopped raining by now ตอนนี้นะครับ น่าจะฝนหยุดตกแล้วนะครับ Take a look outside เรามองดูไปข้างนอก Will you นะครับ เป็น question tag เรามองดูไปข้างนอกดีไหม Yes, it had, just like the forecast said it would. เหมือนกับที่พยากรณ์อากาศได้พยากรณ์เอาไว้เลย ประมาณนั้นนะครับ ให้เขียนว่า should นะครับนะ should ตรงนี้ก็เขียนคำว่า would นะครับนะคำเหล่านี้ครับ should will would can could shall should may might นะครับ ที่เป็นคำ modal verb ประมาณนั้นนั่นเอง โอเคครับ ไปข้อ B ต่อข้อ B ก็บอกว่า find statements ให้หาบทความนะครับ in the dialogue ในบทสนทนาเมื่อกี้นะครับก็บทสนทนาเมื่อกี้คือผู้หญิงกับผู้ชายนั่งรอรถบัสกันนะครับ แล้วก็นั่งคุยกันนะครับนะ That express probability possibility เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ It should have been here 10 minutes ago. รถเมล์อาจจะผ่านไปแล้วเมื่อ 10 นาทีที่ผ่านมานะครับ ก็ขีดคำว่า should นะครับ It must be late. รถอาจจะมาสายขีดคำว่า must. I may miss an important meeting. ฉันอาจจะพลาดการประชุมที่สำคัญก็ may นะครับ We both might be late for work. เราอาจจะไปทำงานสายทั้งคู่ก็ขีดคำว่า might. This can last for more. <coughs> This can last for more อันนี้ไม่ได้ใช้เวลาเมื่อกี้ไม่ได้ยกมาบทประโยคนะครับ ก็เอาเฉพาะคำว่า can't. It must be really cold there now. ที่นั่นนะครับ ทางตอนภาคเหนือจะหนาวแน่นอนเลยในขณะนี้ในช่วงนี้ก็ตอบว่า must แค่นั้นเองครับ ต่อไปข้อ C ครับผม in pairs ให้นักเรียนจับคู่กัน act out ให้แสดงบทบาทการสนทนา your own exchange นะครับ ด้วยคำพูดของนักเรียนเองนะครับ บทสนทนาของนักเรียนเอง similar นะครับ คล้ายๆกันกับตัวอย่าง โดยใช้คำว่า can't และก็ must นะครับ ตรงนี้คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างมาเพียงแค่แปลตามหนังสือที่เขายกตัวอย่างมาให้แค่ 2 ประโยคนะครับ A บอกว่า you can't be cold, it's 22 degree. คุณคงไม่หนาวหรอกนะ เพราะว่าอุณหภูมิแค่ 22 องศาเองนะครับ B ก็ well, I am, so I must be coming down with something. ใช่นะครับ Well, I am ฉันไม่หนาวหรอกนะครับนะเพราะอุณหภูมิแค่ 22 ไม่หนาวสำหรับชาวต่างชาตินะครับนะแต่คนไทยนี่หนาวใช้ได้เลยแหละ 22 So I must be coming down with something แต่ฉันมาพร้อมกับบางสิ่งบางอย่างนะครับ อาจจะมีอย่างอะไรมากันหนาวประมาณนั้นนะครับนะ ต่อไปครับ Listen and mark each sentence as correct or incorrect. ให้เขียนนะครับว่าประโยคต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องโดยฟังคลิปเสียงนะครับนะ If it is correct ถ้าเกิดว่าถูกต้องให้นักเรียนติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องนะครับ A หรือ B นะครับ If it is incorrect ถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องนะครับ ให้ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไปในช่อง A หรือ B ที่มีคำว่า no นะครับนะ แต่ถ้าถูกต้องให้ขีดในช่อง A นะครับ ที่มีคำว่า yes ถ้าไม่ถูกต้องขีดในช่อง B ที่มีคำว่า no ต้องแปลว่าอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นมาฟังคลิปเสียงก่อนครับผม
Exercise 3B, page 74.
The coldest place in the world is Vostok in Antarctica, where the lowest temperature ever recorded was minus 89.2 degrees on the 21st of July 1983. However, no one lives there except for the researchers at the scientific station. The second coldest place where people actually live all year round is the village of Oymyakon in Siberia. The average temperature in January is minus 50. Living there is like living in a place that is 4 times colder than a freezer. People stay indoors for days because outside they could lose the feeling in their toes after only a few minutes. They wear fur boots and tights under 2 pairs of trousers to keep as warm as possible. At the other end of the scale is the hottest place on Earth, El Azizia in the Sahara Desert, or at least the place where the highest temperature was ever recorded, 136 degrees in 1922. Other places may well be hotter, but the temperature hasn't been recorded. The driest place on Earth, where they have only half a millimetre of rain a year, is a town called Quillagua in the Atacama Desert in Chile, South America. In fact, in some parts of this desert, there hasn't been any rain at all for the last 400 years. In contrast, the wettest place in the world is in India. In Meghalaya state, which means land of the clouds, in the northeast of India, there is a small village called Mawsynram, where it rains nearly all the time. The average rainfall for the area is 11.87 meters. The windiest place in the world is Mount Washington in the White Mountains in New Hampshire, USA. The wind got up to a speed of almost 372 kilometers per hour on the 12th of April 1934. Mount Washington is a very dangerous place, and many walkers have died there during bad storms.
โอเคนะครับนะ คลิปเสียงนะครับ ทักษะการฟังนี่ ต้องตั้งใจฟังนะครับ แล้วก็จับเอาความหมาย เพราะถ้าเราไม่ใช่ฝรั่งแท้ๆนี่คงจะแปลไม่ออกทั้งหมดนะครับนะ ดังนั้นคุณครูจะเฉลยเลยนะครับข้อที่หนึ่ง Only scientists live in the coldest place in the world เฉพาะนักวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับนะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่หนาวที่สุดในโลกนี้ถูกต้องหรือผิดนะครับ ในที่นี้นะครับ ตามคลิปเสียงที่พูดถูกต้องนะครับนะ yes ข้อที่สองนะครับ The coldest places in the world is a village in Siberia สถานที่ที่หนาวเหน็บที่สุดนะครับ ในโลกนี้เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในประเทศไซบีเรียนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับนะ ผิดนะครับ ข้อที่สาม The hottest places in the world is in South America สถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลกนี้นะครับ อยู่ในอเมริกาใต้ ข้อนี้ก็ผิดนะครับนะ no นะครับ ข้อที่4ครับ El Azizia is the Sahara Desert. El Azizia นะครับ is in อยู่ในทะเลสาบซาฮาราข้อนี้ถูกนะครับ It's almost never stop raining in the land of the cloud. พื้นที่ที่เรียกว่า the land of the cloud นะครับฝนไม่เคยหยุดตกเลยนะครับ ก็คือตกตลอดทั้งปีนะครับนะใน the land of the cloud ถูกต้องนะครับนะ The windiest place in the world is in the USA. สถานที่ที่มีลมพัดแรงที่สุดนะครับนะ ในโลกนี้อยู่ในประเทศสหรัฐนะครับ ถูกต้องนะครับนะข้อนี้และแล้วก็จบหน้าที่74 ไปต่อหน้า 75 อีกหน้าหนึ่งนะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ